5 4 3 2
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมพี่ออสน้ำดีนะครับ ทาง WATER CHANNEL นะครับ วันนี้พี่ออสมีประชุมที่นี่นะเมื่อเช้านี้ประชุมกับกลุ่มนักธุรกิจนะครับ BNI นะ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างเขาเป็นกลุ่มของเพื่อนๆนักธุรกิจมากกว่า 60 ธุรกิจที่มารวมตัวกันประชุมที่สตูดิโอนะ แต่เพื่อนๆเขาก็อยู่ทางออนไลน์นะครับ โดยเวลาพี่ออสประชุมผ่านซูมเนี่ยพี่ออสก็โชว์แบบนี้เลย ให้เขาเห็นเลยว่าเราทำธุรกิจอะไรนะครับ แต่ใน WATER CHANNEL เนี่ยพี่ออสยังทำธุรกิจเดิมอยู่นะ ธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจงานด้านน้ำนะปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ปรึกษานะครับโรงงานน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ช่วย set up โรงงานรวมถึงไปช่วยติดตั้งระบบแก้ไขปัญหายังทำอยู่นะครับ แต่เพิ่ม line business นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น business ทางด้าน vertical นะครับ ทุกวันนี้กลยุทธ์ในการทำธุรกิจ ถ้าเรายังทำธุรกิจต้นน้ำยังปลายน้ำมันก็เป็นแบบเดิมๆนะครับ แต่การต่อยอดนะครับธุรกิจใหม่ ที่มีความรู้เก่านะพี่ออสก็เลยทำธุรกิจแนวดิ่งนะหรือว่าแนวตั้งเป็น vertical strategy ในการที่เอามาส่งเสริมธุรกิจเดิมนะครับ เวลาพี่ออสไปไหนหลาย ๆ คนก็คงเห็นว่าเฮ้ยเรารับงานที่ปรึกษาแล้วก็ไปช่วยรีวิว ไปช่วยแนะนำโรงงานไปช่วยต่อยอดกับธุรกิจ SME อาจจะเป็นทั้งทางด้านโรงงานน้ำดื่มก็ดี ร้านกาแฟก็ดี หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่เราไปทั่ว ๆ นะครับ เราไปหลาย จังหวัดมากแล้วก็ไปช่วยครับ มันเป็น passion มันเป็นความสนุกนะครับ มันเป็นความหลงใหลที่เราอยากทำเราอยากช่วย SME นะครับ อย่างในช่องของ WATER CHANNEL เนี่ย เราก็พยายามสลับสับเปลี่ยนไม่ใช่มีแต่เรื่องน้ำๆอย่างเดียวนะครับ เราก็ให้เห็นแนวคิดให้เห็นมุมคิดว่าธุรกิจน้ำดื่มเนี่ยมันยังโตนะครับ ถ้าหลาย ๆ คนอยู่ในกลุ่มของธุรกิจโรงงานน้ำดื่ม หลาย ๆ คนก็จะเห็นฉากดราม่าโอ้ยไม่ดีหรอกอย่าทำเลย สวัสดีครับ มาพบกับผมพี่ออนน้ำดีอีกแล้ว ในช่อง Channel WATER CHANNEL on YouTube นะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของรีวิวสินค้า นะ หลาย ๆ ท่านคงเห็นพี่ออสมารีวิวสินค้าหลาย ๆ ตัวแล้วนะ วันนี้อยากจะเอาสินค้าตัวใหญ่ ๆ มานำเสนอบ้างนะครับ เราอยากจะนำเสนอสินค้าตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำนะ ระบบ Reverse Osmosis ถ้าเรียกสั้น ๆ ง่าย ๆ ก็คือ RO สเปคตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสเปค อยู่ที่ 24 คิวนะ ใน 24 คิวเนี่ยก็คือหมายความว่าใน 24 ชั่วโมงเนี่ยมันสามารถผลิตน้ำนะน้ำที่ออกจากน้ำเรียกว่าน้ำ RO ก็ได้ออกได้ 24 คิว ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงละ 1 คิวก็ 1,000 ลิตรนะครับและอยากให้ท่านเห็นว่าเครื่องที่เราเอามานำเสนอเนี่ยส่วนใหญ่โรงงานน้ำดื่มนิยมใช้กันนี่นะครับวันนี้เรายกมาก็ค่อนข้างหนักนะครับ ต้องขอบคุณโรงงานนะครับที่สนับสนุนนะ ช่องนี้นะอยากให้มาแนะนำสินค้าดีๆ ถ้าท่านสนใจก็สามารถที่จะติดต่อได้เดี๋ยวพี่ออสจะอธิบายก่อนดีไหมเผื่อท่านสนใจท่านจะได้รู้ว่าตัวนี้ดียังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีขายอยู่บนนะครับบน shop นะที่เรียกว่า BJSAMUTH Shop นะเป็นแพลตฟอร์ม ท่านสามารถที่จะสั่งซื้อได้ ตอนนี้ดิวกับโรงงานว่าเราทำราคาโปรโมชั่นนะ หลายๆ คนบอกว่าพี่ออสขายแต่ของแพงอ่ะเอาใจกันเอาใจคนอยากได้ของถูกนะ ก็ บอกก่อนนะว่าถ้าออกจากร้านเนี่ยท่านก็ คืออย่างที่บอกของสินค้าราคาถูกมีปัญหาก็อาจจะต้องยกกลับมานะครับ ก็ต้องเข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำก่อนว่าส่วนประกอบของ RO มีอะไรบ้าง หลาย ๆ ท่านจะได้รู้นะครับสำคัญนะถ้าใครเคยไปสอบนะครับ ผู้ควบคุมโรงงานน้ำดื่มเขาบอกว่าระบบ RO นะ สิ่งที่สำคัญเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างนะ1นะคือปั๊ม High Pressure ปั๊มนี่ตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมา tie in ให้ดูกันว่าจะมา zoom in ว่า ตัวเนี้ย High Pressure ปั๊มนะ เราต้องรู้เลยนะว่า 24 คิวนะจำไว้เลยนะ จดไว้เลยนะครับ 24 คิวเนี่ย ปั๊มที่ต้องใช้นะครับ ต้องเป็นปั๊มขนาดอยู่ที่ 2.2 กิโลวัตต์นะ 2.2 กิโลวัตต์หรือว่า 3 แรงม้า ส่วนใหญ่เรานิยมกันนะครับ ก็นิยมเป็น single phase นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ตัวนี้เราใช้ปั๊มของยี่ห้อ ถ้าเราเห็นเป็น วีโดเซตนะครับโดเซตนะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับเขาจะเขียนว่าเป็นvertical multi stage ปั๊มนะครับP ก็คือ power อยู่ที่ 2.2 กิโลวัตต์นะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดูอีกอย่างนะครับ ปั๊มเนี่ยดูที่ head นะ RO เนี่ยเวลาที่เรา run เนี่ยควรจะอยู่ที่ 150 psi หรือ 10 บาร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัว head ของมันเนี่ยอยู่ที่ 165 เมตร ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เราดูปั๊มเนี่ยสเปคปั๊ม 1 ดูกิโลวัตต์ 2 ดู head ปั๊ม 3 ดู flow นะครับ flow ตัวนี้อยู่ที่ 2 คิว 2 คิวต่อชั่วโมงนะ สูงสุดของมันคือ max ก็คือ 2 คิวนะครับ เวลาเรา run เนี่ย เวลาเรา run มันจะมีทั้งน้ำดีแล้วก็น้ำทิ้ง น้ำทิ้งเขาจะเรียกว่า concentrate นะครับ น้ำดีเราเรียกว่า permeate นะ น้ำดีได้ 1,000 น้ำทิ้งก็ 1,000 เพราะปั๊มตัวนี้มันสามารถดูดน้ำที่เข้าในระบบอยู่ที่ 2 คิว แต่ถ้าน้ำจะเข้าแรงหรือไม่แรงเนี่ยมันอยู่ที่ feed water ที่เราเข้านะครับ เราให้ดูส่วนประกอบหลักๆ นี่ก็คือปั๊ม ส่วนที่ 2 ที่สำคัญก็คือ membrane นะ ด้วยตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าไอ้ตัว vessel ขนาด 8 นิ้ว เราต้องใช้ membrane นะครับ ขนาด 8 นิ้ว คราวนี้ท่านก็เลือกแล้วกันว่าท่านจะเอา membrane ยี่ห้ออะไร ถ้าเป็นพี่ออสแนะนำนะ พี่ออสก็เป็นตัวแทนของฟิล์มเทคนะ สั่งได้ เรามีฟิล์มเทคนะ หรือว่าคนอยากจะใช้ของจีนถูกๆก็มีท่านเลือกได้นะครับ เห็นไหมครับว่าไซส์มันก็จะอยู่ประมาณ 8 นิ้ว คราวนี้อยากให้เห็นส่วนประกอบตัวอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวอธิบายขั้นตอนก่อนดีไหมท่านจะได้รู้ว่าการทำงานของระบบ RO เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพมาฝั่งนี้นะครับ เราให้ดูตัวสีฟ้าๆเนี่ยเราเรียกว่าตัว Big Blue นะครับ Big Blue ตัวนี้เราก็จะใส่ไส้ PP ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ไมครอนหรือ 5 ไมครอนนะครับ น้ำจะเข้าทางนี้นะ เวลาน้ำเข้ามาตัวนี้เราจะมีอีกหนึ่งตัวตัวนี้เขาเรียกว่า low pressure นะครับ ถ้าน้ำเข้าน้อยระบบจะไม่ทำงาน ตัวนี้เราใช้ของยี่ห้ออะไรนะครับ คือตัวนี้ อาจจะเป็นยี่ห้อของ พอใช้ได้แล้วกันนะ อาจจะไม่ได้ใช้ดันฟอสเพราะว่าราคาตัวนี้เราทำราคามาราคาถูกเรียกว่าสินค้าราคาถูกพอใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น low pressure นะครับ เวลาน้ำไม่เข้านะครับ low pressure จะไม่ทำงานนะ low pressure คือจะสั่งไปที่ solenoid ว่าตอนนี้น้ำไม่เข้า ถ้าน้ำเข้านะครับ จะสั่งให้ solenoid เปิดนี่เราจะมี solenoid อยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับตัวนี้ก็เป็นออกจาก ตัว Big Blue นะครับ เข้าตัว low pressure แล้วก็มาเข้า solenoid valve ตัวพวกนี้ 1 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะดันไปเข้าที่ปั๊มนะอันนี้ตัวสำคัญ และตัวสำคัญต่อมาก็คือหน้าตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวนี้จะมีน้ำดีเราเรียกว่า permeate นะครับ เรามีน้ำทิ้ง น้ำทิ้งเราจะเรียกว่า concentrate นะครับ คราวนี้น้ำเข้าเนี่ยเวลาน้ำเข้าเกจตัวนี้นะครับ เกจตัวนี้มันจะมาจับพร้อมกับตัวนี้ ถ้าเกจตัวนี้ต่ำๆนะครับ แสดงว่าไส้ตัวนี้ตันเนี่ยตัวนี้ จะมีบอกนะ ตัวนี้ก่อนเข้า membrane นะ ก่อนเข้า membrane เดี๋ยวเราไปดูก่อนเข้า membrane เนี่ยมันจะอยู่หลังปั๊มนะครับ แล้วก็หลัง membrane นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่า flow เรียกว่า rotameter แต่เราส่วนใหญ่จะเรียก flow meter นะครับ เดี๋ยวพี่ออนให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 LPM LPM ก็คือ 60 เอา 60 คูณด้วย 60 ก็คือ 3.6 นะ สูงสุดนี่คือ 3.6 แต่เวลาเรา run ตัวนี้จริงๆเนี่ย เราจะ run อยู่ประมาณสัก 18 นะ ถ้าเรา run 20 เนี่ย เอา 20 คูณ 60 ก็คือ 1.2 1.2 คิวหรือ 1,200 ลิตรนะครับ ส่วนใหญ่ที่เรา run ก็จะต่ำๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราอธิบายต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพไปฝั่งนู้นนะครับ ตัวนี้นะครับที่พี่ออสบอกว่าก่อนเข้า ตัว membrane เนี่ยตัวนี้นะครับที่เรียกว่าก่อนเข้า membrane เนี่ยเขาจะมาต่อไอตัวท่อตัวนี้นะครับ ที่จะเป็น pressure gauge ที่จะต่อด้านนี้นะครับ แล้วก็เราจะมี high pressure มี high pressure อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะมา tie in ให้ดูนะครับ จะมี high pressure ตัวนี้ แต่ตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้ high pressure เราใช้ Danfoss นะ เห็นไหมครับสองตัวนี้ใช้คนละอย่างกันนะ เราก็เลือกคนละแบบนะครับ แล้วไอ้ตรง high pressure เราก็จะต่อมาเข้าที่ pressure gauge ตัวนี้ก็คือออกจากหลัง membrane นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้หลักๆนะ ส่วนประกอบภายนอกก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตู้ control กันหน่อยดีไหมครับว่าระบบเนี้ยทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายกันไปตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะ นี่ไฟเข้าเราจะรู้ว่าตอนนี้ไฟเข้าหรือเปล่านะครับ เรามีสวิตช์เปิดปิดไฟนะ เปิดปิดไฟนะครับ ถ้าเครื่องทำงานเนี่ยเป็นหลอด LED บอกว่า ถ้าเครื่องทำงานจะเป็นสีเขียวก็คือ RO ทำงานนะครับ แรงดันสูงถ้า High Pressure ก็จะขึ้นตัวสีแดงตรงนี้ ระบบนี้ทำงานได้ทั้งระบบ auto แล้วก็ manual นะครับ ถ้า auto เนี่ยมันก็จะผูกทั้งไอตัว pressure นะครับ High Low แล้วก็ลูกลอย ถ้า manual บางทีมันอาจจะไม่ได้สนใจนะครับ ถ้ามันมี overload ก็จะมีเตือน ถ้าน้ำต่ำแรงดันต่ำเนี่ยมันก็จะเตือนฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างนี้เป็น push button นะครับ กดสำหรับเวลาที่เราจะกด test ล้างไส้ นะ อันนี้น้ำเต็ม อันนี้เวลาที่มันฝัดหรือล้างนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตู้ control กันหน่อยดีไหมครับ ตืดนี่เปิดมาให้ดูนะครับ ตัวนี้มีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้เราใช้ของมิตซูบิชินะ เราเลือกใช้ของดีนะครับ เรามีฟิวส์นะ ป้องกันไว้ฟิวส์เนี่ยเอาไว้ในการ control แล้วเรามี mag นะครับ magnetic มี overload ใช้เป็นของมิตซูบิชินะครับ แล้วเราก็มีไอตัว รีเลย์นะครับแล้วเราก็มี timer 3ตัวนะครับข้างในเราก็จะบอกไว้ว่า terminal สำหรับต่ออะไรบ้างนะครับระบบนี้เปิดเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวเช็ค low ก่อนนะครับเป็น timer เช็ค low นะครับแล้วก็ timer ที่เราจะใช้ flush นะครับ flush เวลาที่เข้าน้ำเข้ามาเปิด RO ปุ๊บเนี่ยมันจะ flush ไปตามที่เราต้องการคือ solenoid ตัวที่2เนี่ยมันจะทำหน้าที่ตามที่เราตั้งเวลาไว้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่จะกลับมา flush อีกรอบหนึ่งก็อาจจะ2ชั่วโมง flush ทีหนึ่งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราตั้งตัวนี้จะมี solenoid ตัวที่2นะสำหรับ flush ก็จะอยู่ตรงเดี๋ยวให้ดูก่อน solenoid ตัวที่2นะมีไหมเนี่ย flush นี่มีอยู่ตรงนี้ครับด้านล่างนะ flush อยู่ด้านล่างเห็น2อันนะครับพวงมาลัย2อันนี้มีหน้าที่ก็คือมีหน้าที่สำหรับปรับหรี่นะครับน้ำทิ้งกับน้ำ recirculate เท่านั้นเอง ระบบ RO ก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับก็ รีวิวให้เห็นแล้วสนใจก็สามารถติดต่อได้นะพี่ออสดิวกับทางโรงงานมาก็สนับสนุนกับ เพื่อนๆที่อยากจะได้สินค้าราคาถูกนะครับตอนนี้พี่ออสกำลังจะขยายสาขาลงในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับใครที่อยากจะร่วมธุรกิจบ้านช่างกรองน้ำนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ เราสามารถที่จะ dropship ไปถึงลูกค้าเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำ rate ราคาเดียวนะครับแล้วก็คนที่เป็น partner กับพี่ออสก็ขายในราคาที่เรากำหนดว่าอย่าขายเกินนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ จะให้เกิด เขาเรียกว่าเกิดตลาดใหม่ๆขึ้นนะครับถ้าสนใจอยากจะได้เครื่องกรองน้ำดีๆนะครับระบบ RO ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงเกินไปนะครับเห็นหมดแล้วนะว่ามันเป็นระบบนี้อันนี้ขายเฉพาะ เขาเรียกว่าขายแต่อุปกรณ์นะไม่ได้รวมติดตั้งติดตั้งก็จะมีราคา rate ต่างหากนะครับแต่มี RO อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะต้องมีเครื่องกรองอีกวันนี้ รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับก็เผื่อท่านสนใจนะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อพี่ออสโดยตรงก็ได้หรือว่าท่านอยู่ที่จังหวัดไหนเดี๋ยวเรากำลังจะขยายสาขาไป ทั่วประเทศอย่างที่บอกเรามีแคมเปญ1 shop 1 country นะครับยังไงวันนี้พี่ออสไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ